สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปนะครับ ไทยเชสดูเอลนะครับ จับคู่มา พบกับผู้เล่นทางบ้านท่านนี้นะครับ ผู้ที่มีเรตติ้งนะครับ 1,510 คะแนนนะครับ A ไลน์นะครับท่าน A ไลน์นะครับบางกะดีนะครับ น่าจะอยู่แถวสมุทรสาครครับบางกะดีนะครับ ถ้า พูดผิดก็ขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้นะครับ ท่าน A นะครับก็ มาด้วยม้าโยงขวานะครับไก่กาฟ้าก็ เป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ จังหวะนี้เราทิ่มริมนะครับจะเอาเปรียบเชิงเบี้ยนิดนึงนะครับคู่ต่อสู้ก็หลบขุนนะครับดันเบี้ยขึ้นไปเป็นเบี้ยคู่นะครับ จังหวะนี้นะครับ หมากของ ม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับก็จะเป็นแนวทางการตีแบบ ตีด้านข้างก่อนนะครับเป็น ไข่แมงป่องนะครับประมาณนี้นะครับก็จะมาจากด้านข้างซ้ายขวานะครับ เพื่อเอาเปรียบเชิงเบี้ยนะครับจังหวะนี้ทิ่มใส่ม้าไปนะครับ ทำให้ม้าโยงขวาขยายตัวได้ยากครับเราก็มาทางด้านปีกซ้ายบ้างครับ ก็เรียกว่ายับซ้ายแล้วก็ยับขวานะครับ ฮุบซ้ายฮุบขวาอย่างนี้ครับกินเข้าไปครับ ไล่เม็ดกลับนะครับตีหัวแล้วเข้าบ้านนะครับจังหวะนี้เราก็จะทิ่มใส่เม็ดนะครับถ้าเม็ดมาต่อเม็ดเราจะหมุนม้านะครับหมุนม้าลงมาข้างขุนแล้วก็ ขึ้นไปจับเม็ดอย่างนี้ครับประมาณนี้นะครับ แต่คู่ต่อสู้ถอยครับ ถอยตั้งทรงนะครับเราขยายม้าออกไปทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ ระเบิดเบี้ยมาครับก็เอานอกกินตัดเข้าในครับก็เป็นลักษณะของเบี้ยนะครับ นอกในชายานะครับ ที่ ครูบาอาจารย์ได้พูดกล่าวถึงประจำนะครับจังหวะนี้กินเข้าไปเลยครับ คนตัวเก่งนะครับ ทิ่มเบี้ยใส่ม้า ทีนี้ ฮุบซ้ายฮุบขวาตรงนี้ก็ หมัดตรงครับหมัดตรง เราใช้หมัดตรงบ้างนะครับตรงกลางนะครับหมัดตรง จังหวะนี้เสริม โคน ทางด้านปีกซ้ายขึ้นไปก่อนนะครับ เอาเรือมาดักแบบนี้เหรอ ก็ ฉีกโคนออกไปทางด้านปีกขวาครับเราจะเอาโคนไปยืนแท่น ดีกว่านะครับถ้าขึ้นมาตรงกลางแล้วไปยังไปต่อไม่ได้นะครับถ้าคู่ต่อสู้ไม่กินนะครับ บางทีเบี้ยสวยแต่เบี้ยเดินไม่ได้เนี่ย ก็จะตายเพราะความสวยนะครับตัวใหญ่ที่อยู่ด้านหลังก็ขึ้นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราก็อ้อมมาคู่ต่อสู้ก็เดินมาเล่นนะครับ เอาเรือมา เสริมดีไหมไว้ข้างขุน หมุนม้า หมุนไม้ไม่ดีครับเสริมเรือก่อนครับเอาเรือมาก่อนถ้าเราหมุนมาค่อยหมุนที่หลังนะครับ คู่ต่อสู้ก็เอาเรือมาดักเราเหมือนกันนะครับ กะว่าคุณต้องขึ้นซ้ายหรือขวานะครับ แต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับไก่เก้าฟ้าก็ขยับม้านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแม่ทัพของเรานะครับไปไว้ใต้โคนนะครับ ในอนาคตนะครับ ก็พยายาม โยกย้ายนะครับใส่สะโพกโยกย้ายนะครับสับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เคลื่อนย้ายจักรวาลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืม นะครับ ยกนิ้วโป้งขึ้นมานะครับ กดไลค์ให้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กันละกันนะครับ ก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าณที่นี้นะครับ สีขาวพยายามเดินขุนหนีครับ เอาขุนเข้าป้อมก่อนนะครับ ผูกม้าในตัวครับขึ้นไป ทีนี้เรือของเราก็ประสานงานกันเรียบร้อยนะครับ กินกันเกือบจะหมดกระดานแล้วนะครับขุนเพิ่งจะขึ้นนะครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้านะครับ ท่านเอนะครับ ก็ พยายามที่จะหมุนตัวหมากนะครับ เพราะค่อนข้างที่จะเดินลำบากนะครับโดนเบี้ยนะครับ สกัดไว้หมดนะครับ กินตัดเข้ามาครับโดนบีบมากครับแล้วก็กินเอาเบี้ยกินขึ้นไปเป็นเบี้ยคู่นะครับ โคนเราก็สามารถไหลไปทางด้านปีกซ้ายได้นะครับ แต่โดนตัดได้แน่นะครับ คงไม่ถึงดวงดาวแน่นอนครับม้าเขายืน ขวางไว้แต่ถ้าเราฉีกไปด้านซ้ายแล้วก็ โยงไปด้าน ซ้ายสุด ก็กลับไปที่เดิม ก็ได้นะครับ แต่นะครับ ไก่เก้าฟ้าไม่เล่นแต้มนี้นะครับ แทงใส่เม็ดไปเลยไหม โชะ ในจังหวะนี้เอาเม็ดเปิดก็กินอะไรไม่ได้นะครับ เม็ดตัวนี้เป็นเม็ดสายป้องกันนะครับ วันนี้ไม่ได้เป็นเม็ดบุกนะครับ ไม่มีผลงานนะครับตอนนี้นะครับณเวลานี้ โยกม้าขึ้นไปต่อม้าจับกินเบี้ยเอาเรือขึ้นไปดีกว่าครับนะครับ เอาเดินเรือให้เหมือนเบี้ยนะครับเรามาคุมสายแนวนอนบ้างนะครับ แนวนอนของ แถวชอช้าง4นะครับ แม่ทัพนะครับ ท่านเอกก็เลือกที่จะถอยขุนกลับไปทีนี้เราก็ทิ่มเลยนะครับ ทิ่มหนึ่งสิ่งที่เราวาดไว้นะครับเอาเบี้ยทิ่มใส่เม็ดนะครับ อย่างน้อยครับแนวป้องกันก็คือเม็ดตัวเนี้ยนะครับ เราต้องกินออกไปก่อน หรือว่ายังไม่กินนะครับ แต่ก็ต้องทิ่มนะครับทิ่มให้เสียทรงนะคู่ต่อสู้เลือกที่จะกินครับ ผู้เล่นท่านนี้ครับท่านเอไลครับก็มีเรตติ้งนะครับ 1,500 กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าระดับ ที่ดีนะครับ เอาม้ากินโคนเราเลยเหรอเอาขุนกินขึ้นไปครับ ก็คงต้องใช้แม่ทัพไปคุยเองนะครับ จังหวะนี้ก็จะกินเบี้ยเรา เอาเรือรุก เอาเรือรุกไปหนึ่งทีนะครับเดินเรือเหมือนเบี้ยจริงๆนะครับ วิ่งมาทางช่องแคบนะครับ เสริมโคนอีกตัวไหมนะครับ เสริมโคนขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเอามาไปลุกก่อน ไม่ดีครับ เสริมโคนดีกว่า โคนทางด้านปีกขวารอนานแล้วนะครับ ขึ้นไปยืนโกโก้นะครับ เอาเรือมาต่อเรือเหรอครับ เอาขุนขึ้นไปผูกครับ ผูกเบี้ยผูกโคนผูกเรือผูกให้หมดนะครับ ถ้าเรือสีขาวกินเราก็ใช้ม้ากินครับ กินรุกนะครับ ทำให้โคนมีปัญหาอีกรอบนึงนะครับ แต่เบี้ยเราก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรครับ คู่ต่อสู้จะโจมตีนะครับ โจมตีเบี้ยนะครับ เอาคนผูกยังไม่ดีครับ ยังไม่ดี ซ้อนเรือดีกว่าครับนะครับ กดดันครับ กดดันคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะเดินยากครับ ม้าเข้าไป ม้าขาวเข้าไปลำบากนะครับ ขยายตัวลำบากนะครับ ติดเม็ดครับ ก็ อย่างที่บอกไว้นะครับ เม็ดวันนี้เป็นเม็ด สายป้องกันนะครับ ม้าซ้ายไอ้ม้าขวาก็ไม่ค่อยถูกกับเม็ดซ้ายครับ เห็นไหมครับว่าเม็ดซ้ายยืนเนี่ยทำให้ม้าเนี่ยขยายตัวลำบากนะครับ ก็ อยู่ที่แต่ละคนนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ แต่ไม่เยอะนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,700 เองนะครับ อ้าวจังหวะนี้เอาม้ามาไล่นะครับ เอามาไล่เรา ยืดเรือขึ้นไปนะครับ ไปไม่กินเรือนะครับ เอาไปยืนอยู่ระหว่างโคนกับม้าครับไปครับ นะครับ เป็นการกดดันนะครับ กดดันไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาไงอ้าว คู่ต่อสู้หลุดนะครับ โดนกดดันมากครับ เดินไม่ออกนะครับ โอ้จังหวะนี้ได้กินเรือหนึ่งลำนะครับ อ้าว แบบนี้อีกก็เอาเรือกินเข้าไปครับ เอาเรือตัวล่างเลยครับ ถ้าเขาเอาม้ากินเราก็จะเอาเรือกินเรือนะครับ แล้วได้ม้าอีกหนึ่งตัวโอ้โหคู่ต่อสู้ครับ ก็ทนแรงต้านทานไม่ไหวนะครับ ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ และ FC นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับ ทาง TikTok ก็ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ